มือประนมวันทาขอบูชาบุญญาบารมี กราบแทบเท้าพระมงคลเทพมุนี ลูกหลานสดุดีในพระคุณมากอนันต์ เดินธรรมยาตรากตัญญูบูชาพระผู้ปราบมารโปรยดอกไม้ด้วยใจ สาธุการไปด้วยใจเกษมสำราญ ตลอดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์อนุสรณ์สถานวิชาธรรมกาย ประกาศคุณให้พ้นบุญหนุนนำไป โลกาสว่างไสวด้วยใจใสพิสุทธิ์ เรื่องรองร่มเย็นผ่องใสบุญบารมีกว้างไกลยิ่งใหญ่ไพศาล ธรรมยาตราเส้นทางอนุสรณ์สถานแห่งองค์พระผู้ปราบมาร เราเหล่าลูกหลานกราบบูชาด้วยหัวใจศรัทธาเปี่ยมล้นฤทัย ด้วยจิตผ่องใสสุขล้นฤดี ขอให้เราลูกหลานได้ติดตามสร้างบุญบารมี ถึงสุดทางสายนี้ที่สุด แห่งธรรม